หอมแบงกำลังอันนี้ กำลังปง แต่เบิ่งบักบวบหน่วยนี่ หน่วยบักใหญ่บ่เห็นนั่น มันอยู่ต่ำนี่ต้นผักขมจ้ะกำลังปงยอดอีก ย่างหมูแล้วก็ตำบักหุ่งให้แม่กินโอ้ยแม่ก็เจ็บทันทีเลยใส่เฮ็ดหยังให้กินก็แซ่บหมดมื้อนี้ว่าแต่ได้กินฝีมือลูกชาย ข้าวเช้าจ้ะนี่ ข้าวเช้าแต่ว่าสวยแล้วล่ะชิมไป
ชิมแล้วครับ
แซ่บบ่
ครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ มื้อนี้อยู่หลังบ้านพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งผักสวนครัวหลังบ้าน สิรดผักนำจ้ะ
สวัสดีครับ ผมน้องไผ่ครับ
เดี๋ยวรดผักก่อนเด้อพี่น้อง ผักต้นหอมจ้ะแม่เลาปลูกไว้ อันนี้หอมแบง หอมแบงกำลังอันนี้ กำลังปง นี่จ้ะ เอาเฟียงปกไว้ก่อน หดไว้เปียกๆ ผักอีตู่งามงามพี่น้อง กินก็บ่ทัน ผู้ใดบ่มีก็มาเก็บเอาเด้อ แต่เบิ่งบักบวบหน่วยนี่ หน่วยบักใหญ่บ่เห็นนั่น มันอยู่ต่ำ เลยบ่เห็นเลยบ่ได้ปิดเอาจ้ะ ทางเทิงแม่น้องไผ่เหลียวเห็นก็สิ ปิดไป ลวกไปแกง เอาน้ำฝนนี่จ้ะรดผัก แต่ก่อนโอ่งสิอยู่หั้นเลยบอกเพิ่นย้ายมาใส่ทางริมตรงนี้ น้ำก็ได้หลายแล้วเด้สิเต็มโอ่งแล้วพู้น น้ำใกล้เต็มโอ่งแล้ว แต่แม่น้องไผ่ลกหญ้าหลังบ้านออกนำก่อนค่ะ ไส้ก็เจ็บขาพี่น้อง เจ็บสองเข็ม ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ เซาเจ็บไปลูก
บ่ครับ
นี่จ้ะผักกาด ผักกาดคุณจุมพลเพิ่นฝากมาให้เป็นผักกาดห่อ แม่น้องไผ่กากำลัง เกิดดีอยู่ มีต้นบักพริกจ้ะ มีต้นบักเขีย ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย เดี๋ยวสิเฮ็ดอันฮ้านให้อยู่จ้ะ ฮ้านบักเขือเคีย ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะ ใบโหระพา บักพริก ผู้ใดบ่มีก็มาเก็บเอาเด้อ นี่ต้นผักขมจ้ะ กำลังปลงยอดอีก แม่น้องไผ่เก็บเรื่อย จำพ่อมันบ่ค่อยมียอด เก็บไปลวกกินกับแจ่วไป นึ่งใส่ปลา นี่จ้ะ หักออกให้มันปลง พอปลงออกมายอดอ่อนๆ เราก็เก็บไปลวกแซ่บๆพี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดกบองก็น้อยก็ได้จ้ะ มื้อนี้เราสิได้หยังกินไป
บ่รู้ครับ อยากกินปิ้งหมู
อยากกินปิ้งหมู ไป เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งในตู้เย็นว่ามีอิหยังกินบ่ ฮะ มีหยังกินล่ะไผน้องไผอยากกินปิ้งหมูติ
ครับ
หมูมีอยู่นี่ ปลาก็มี เอาปลาไปทอดเฮ็ดปลาราดพริกดีกว่าเนาะ ทอดกรอบๆเฮ็ด นี่หอมก็มี อันนี้บักขามหวานจ้ะ ย่าฝากมาให้ จากเมืองเลย ขอบคุณหลายๆเด้อย่าไก่ หมดโควิดเราสิไปหาจ้ะ คิดฮอดอยู่ มีหยังแน่นอนแน่ แจ่วก็มีจ้ะ แจ่วมีติดไว้ มะเขือเปราะ ปลานี่ไปติดมาไว้แช่ไว้ในตู้เย็น ติดมาแต่หมู่บ้าน เป็นหยังเนี่ย
สิดังไฟปิ้งหมูครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเองปะนะพี่น้อง เอาเฮ็ดเบิ่ง มีกับไฟไปล่ะ
บ่มีครับ
บ่มีสิเอาจุดใส่บัดนี้
เตาแก๊ส
เปิดเป็นบ่เตาแก๊สน่ะ
เปิดแก๊สให้แหน่
โอ้ <laughs> มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง น้องไผ่สิดังไฟติดบ่มื้อนี้ สิปิ้งหมูพะนะ แต่ว่าแม่น้องไผ่ว่าสิทอดปลา นิลราดพริกจ้ะ
บ่ติดเอาไว้
อ้าว <laughs> อ่ะ เอาลุ้นกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ติดบ่น้อ ดับอีกแล้ว
เอาก็ไฟดีกว่า
ไปยืมเอาไฟในพอดีกว่าว่า พี่น้อง <laughs> ลุ้นกัน น้องไผ่สิดังไฟติดบ่น้อสิปิ้งหมูพะนะ สิเฮ็ดเองจ้ามื้อนี้ สิลงมือทำกับข้าวเองเลย แม่สิได้กินปิ้งหมูนำนี่บ่ฮึฝีมือลูกชายแหม คือสิแซ่บแท้ ปิ้งหมูตำบักหุ่ง คืออยู่เดะล่ะ เอาถ่านใส่บัดนี้
โอ้ยมันติดเกินไอ้เกิดมันบ่ติดสิได้ออกมาจุดมัน
ติด มันลุกปานนั้นแล้วเนาะ เอาถ่านใส่นำข้างตั่ว ดังไฟเป็นแล้วก็สิได้เมียคือน้องวันศิลป์ว่า <laughs> มีผู้สาวไปล่ะ
อันไหนมีครับ
ติ แม่ว่าแม่นลักมีแล้ว ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ นี่ฟืนใส่ เดี๋ยวให้น้องไผ่ ดังไฟกันเด้อพี่น้อง ติดแล้วล่ะ
อันดับแรกตำกระเทียมนะครับ
มื้อนี้ลูกชายสิเฮ็ดกับข้าวให้แม่กินพะนะพี่น้อง ปลานิลนั่นเก็บไว้ก่อนพะนะ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิ ย่างหมูแล้วก็ตำบักหุ่งให้แม่กิน โอ้ แม่ก็เจ็บทันทีเลย สิชิมฝีมือลูกชายจ้ะมื้อนี้ เอาใส่หยังแหน่ลูก
แตกแล้วครับ ใส่กระเทียมแล้วก็ซอสหอยครับ
เจ้ หมูบ่หั่นติหมู
จั่งหั่นก็ได้
พี่น้อง
ครับ
เอาใส่ชามนั่นตั่วหมัก
หั่นหมูก่อนครับ
หั่น เอาตอนน้อยรึตอนใหญ่
ตอนน้อยครับ
แม่ว่าตอนใหญ่ใหญ่ก็สิดีคือกันเด้อ เดี๋ยวให้น้องไผ่หั่นหมูกันเด้อจ้ะ
มีดคือเขาแท้แม่
เดี๋ยวเข้าคักบ่ลูก <laughs>
ครับ
เอาฝนใส่อั่นปากครกก็ได้ มีดเข้าพะนะพี่น้อง <laughs> น้องไผ่เว้าใส่แม่ เปลี่ยนมีดแล้วจ้ะ ดวงนั้นมันเข้าโพดพะนะ เปลี่ยนอันใหม่ ระวังมือแหน่ล่ะ
อันดับต่อไปใส่ซอสหอยครับ
ใส่จักช้อนล่ะลูก
2 ช้อนครับ
แม่นอยู่บ่
บ่รู้ครับ
เพิ่มอีกจักหน่อยแหน่ นี่พี่น้อง น้องไผ่หมักหมูจ้ะ ใส่กระเทียม ใส่ซอสหอย ใส่3ช้อน หมูหลายอยู่เดะล่ะลูก อ้าว ล้างมือไปล่ะ
ล้างแล้วครับ
ติ ขยำขยำให้กระเทียมให้ซอสหอยมันเข้าในเนื้อหมูจ้ะ กินฝีมือน้องไผ่เด้อพี่น้อง <laughs> มาซิมนำกันจ้ะมื้อนี้ ขาก็ดีแน่แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าหมอว่าบ่ทันให้นั่งขัดสมาธิ เวลานั่งก็คือนั่งเก้าอี้ คันบ่ซั้นก็เหยียดขาเอา น้องไผ่ก็สิบ่นั่งเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เอาไปย่างเลยติ
ครับ
เอาไปปิ้งบัดนี้จ้ะ เอาลูกชายเฮ็ดหยังให้กินก็แซ่บหมดมื้อนี้ ว่าแต่ได้กินฝีมือลูกชาย ตำบักหุ่งก็สิตำเองพะนะ โชว์ฝีมือ เอาแซ่บบ่แซ่บก็จั่งถ้าซิมเด้อพี่น้อง เอากระเทียมใส่แหน่เบิ่งลูกนะเสียดายเอาลงเตาแล้วจ้ะบัดนี้ ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวให้น้องไผ่ย่างกันเด้อพี่น้อง ย่างหอมๆจ้ะ อันนี้ข้าวต้มจ้ะ แม่น้องไผ่เฮ็ดให้แม่เลาแต่เช้าๆพู้น แม่เลาบ่ค่อยสบาย แม่น้องไอเป็นคนเฝ้าอยู่พู้นจ้ะ พ่อก็กินเรียบร้อยแล้วล่ะ ป๊าดคือหอมห่วยๆแท้ นี่พี่น้องกำลังเริ่มใกล้สุกแล้วจ้ะ หอมกระเทียม นี่เชฟไผ่ <laughs> เอาพี่น้อง เชฟไผ่สิตำบักหุ่งใส่หยังแน่ล่ะ
ใส่บักพริกก่อนครับ
ตำแหลกบ่น้อ
หั่นมะเขือเทศครับ
ใส่บักเขือเทศลงไป
บักนาวครับต่อไป
เอาบ่บีบติลูก
บ่บีบครับ ยามตำเดี๋ยวมันก็ออกเองครับน้ำ
ติเอากัน แล้วแต่ลูกเฮ็ดจั่งใดให้กินก็กิน เอาใส่เครื่อง
ปลาแดกครับ
ปลาแดกใส่จักช้อนลูก
3 ช้อนครับ
3 ช้อน เอาลองเบิ่งสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
ต่อไปผงชูรสครับ น้ำตาลครับ
น้ำตาลใส่หลายบ่ล่ะลูก ใส่จักหน่อย
น้ำปลาครับ ยั่วครับ
ยั่ว เอายั่วยั่วยั่วโอ้ มาเด้อ มาซิมฝีมือน้องไผ่นำกันเด้อ
พอดีครับ
พอดีติ
เส้นบักหุ่งครับ
พอดีเราต้องเอาบักหุ่งลงก่อนแล้วก็ตำแล้วเราจั่งซิมอีกเดะ อ้าวโอ้ เสียงตำก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง <laughs> ข้าวเช้าจ้ะนี่ ข้าวเช้าแต่ว่าสวยแล้วล่ะ เพราะว่าแม่น้องไผ่ออกไปนาหาหญ้าให้งัว เอางัวออกคอกจ้ะ กลับมาก็มาอาบน้ำทำความสะอาดบ้าน รดผัก แต่ว่าแม่นั่นเฮ็ดให้แต่เช้าแล้วจ้ะ ก่อนที่สิไปนา ซิมได้ไปน้อ
เดี๋ยวแล้วครับ
เดี๋ยวเอาซิม ซิมกันนะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่
สุดยอดครับ
พู้นแล้วฝีมือเจ้าของเนาะพอดีเลยพี่น้องบ่ต้องใส่หยังอีก มาเด้อพี่น้อง หน่อยซิมดูแต่ <laughs> ไปเอาหมูมาหั่นบัดนี้ หมูก็สุกแล้วจ้ะ
หั่นหมูครับ
คือหอมแท้ ทิมไป
จิ้มมาครับ
แซ่บปะ
ครับครับ
น้าแม่ติ้มจากตอนค่ะนะ แซ่บคักกับตำบักหุ่ง มาเด้อพี่น้องข้าวเช้าจ้ะ แซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไผ่แหน่เด้อจ้ะมื้อนี้กินฝีมือน้องไผ่จ้ะส้มตำกับย่างหมู เป็นกำลังใจให้แหน่ วางได้ลูก
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครับ
อิสานบ้านดงน้อยจ้ะ สวัสดีจ้า